กลุ่มนักศึกษาปวส.ชั้นปีที่ 2 แผนกช่างไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว ที่กำลังใช้ความสามารถในการปฏิบัติงานตามขั้นตอนการติดตั้งระบบไฟฟ้า เพื่อทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ในสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคาร ระดับที่ 1 ที่ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว
ทดสอบภาคทฤษฎีแล้วก็จะเข้าสู่ การทดสอบภาคปฏิบัตินะครับ ซึ่งวันนี้ก็กำลังปฏิบัติกันอยู่นะครับ ก็เป็นข้อสอบที่ทาง กรมพัฒนาฝีมืองานนะครับออกข้อสอบโดยเรียกผู้แทนจากภาครัฐภาคเอกชนนะครับที่มีความรู้ความสามารถ ระยะเวลาในการทดสอบนะครับก็ 4 ชั่วโมงนะครับ นักศึกษาเนี่ยต้องทำตามแบบนะครับที่เรากำหนดให้ นะครับ ก็จะมีระยะมีการ ติดตั้งอุปกรณ์นะครับ การเดินสายนะครับ การติดตั้ง ท่อร้อยสาย การติดตั้งรางครับผม
ค่ะต้องรู้
เป็นสัญลักษณ์หรือเป็นวงจร
วงจร เตรียมอุปกรณ์ใส่ชุดแล้วก็ เขียนแบบก่อน
อุปกรณ์
ตอนนี้ก็ประกอบ เต้ารับประกอบสายต่างๆ เก็บค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เก็บสายค่ะ
นางสาวอนุสาต่างศรีนักศึกษาชั้นปีที่ 2 ระดับปวส.หนึ่งในผู้เข้ารับการทดสอบในครั้งนี้ กล่าวรู้สึกดีใจ และพอใจในผลงาน และมีจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไข และจะนำประสบการณ์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือประกอบเป็นอาชีพเพื่อหารายได้
ส่วนอีกจุดหนึ่งการเข้าสายต้องทับหัว
รู้สึกพึงพอใจกับผลงานค่ะ แต่ว่าต้องปรับปรุง เรื่องการเสียบสายไฟมันต้องหักหัวให้เป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าหน้าสัมผัสมันจะได้เยอะกว่าแบบนี้ ถ้าแบบนี้สัมผัสกับน็อตที่ว่ามันต่อสายมันสัมผัสน้อยมันอาจจะหลุดได้ค่ะ ก็พึงพอใจอยู่ค่ะ เป็นประสบการณ์ค่ะทำไฟ ที่บ้านรับจ็อบ แถวบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติมีหลากหลายสาขาอาชีพ เป็นการทดสอบความรู้ความสามารถตามเกณฑ์ที่กำหนด ผู้ที่ทดสอบจะต้องมีความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติงาน คำนึงถึงความปลอดภัย การใช้และบำรุงรักษาเครื่องมืออุปกรณ์ที่ถูกต้อง เลือกใช้วัสดุอย่างประหยัด ผู้ที่ผ่านการทดสอบจะได้รับหนังสือรับรอง ว่าเป็นผู้ที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน กรมการพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน และยังได้รับค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานมากกว่าค่าจ้างขั้นต่ำปกติ
สำหรับผู้ที่ผ่านการทดสอบแล้วนะครับ ก็จะมีหนังสือรับรองนะครับว่าผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน นะครับ ก็เป็นขั้นตอน แรกของการที่จะเข้าสู่กระบวนการของการประเมินความรู้ความสามารถนะครับก็คือหนังสือ เพื่อออกว่า ผู้ที่ผ่านการทดสอบเนี่ยนะครับหรือว่าผู้ที่เข้ารับการประเมินเนี่ยมีความรู้ความสามารถก็ไปปฏิบัติงานเกี่ยวกับ ด้านไฟฟ้าได้ครับ ซึ่งปัจจุบัน กฎหมายตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยนะครับก็ได้ออกเป็นกฎหมายแล้วว่าสำหรับ ช่างไฟฟ้านะครับที่ปฏิบัติงาน นะครับจะต้องมีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถซึ่งออกโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ผู้สนใจติดต่อสอบถามกรมการพัฒนาฝีมือแรงงานสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทุกจังหวัดหรือสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสระแก้วตั้งอยู่เลขที่ 230 หมู่ที่ 11 ตำบลวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว